100 เฟรมครับผมลื่นหัวแตกเอ้ย <laughs> สะดุดแต่ละวู1,200 เฟรม เจอผู้หญิงแล้วขาอ่อนอะไรอย่างนี้นะครับ โอ้ยขายขี้หน้าเขาขายขี้หน้าเขาเล่นลื่นๆเลยนะครับวิ่งไปหน้าโรงพยาบาลนี่90 เฟรม เล่นลื่นไหลเลยนะครับเล่นลื่นไหลมากครับภาพสวย ดูครับ smooth มากๆเลย ดูนะ นี่สเปคนี้โอ้ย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 โอ้พังพังพังหมดแล้วรถใครจะเล่น FiveM สเปคนี้บอกเลยว่าไม่ผิดหวัง ดูครับโห เล่นลื่นภาพสวยงามจริงๆเลยครับทุกคนโอ้ยโอ้ยโอ้ย มีแตะ100 เฟรมด้วยนะครับปรับเป็น very low 100 เฟรม ค่อนข้างลื่นเลยยังไม่ค่อยเจออาการ lag อาการกระตุกเลยนะทั้ง2เกม ลื่นๆเลยแหละการปรับตั้งค่าส่วนใหญ่จะปรับเป็น low นะครับปรับเป็นต่ำ โอ้โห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 เลือด ก็ตายเลยนะครับโหถือว่าเล่นมันมากๆเลยนะ ยิงมั่วๆครับ ยิงแหลก ไปแล้วครับโอ้แล้วถังลอยได้ ขอสักคนเถอะวะโหเปอร์นะครับ อุ้ยตายด้วยสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับadpok ก็พามาจัดสเปคคอมกันนะครับซึ่งเป็นสเปคคอมที่หลายๆคนรอคอยเลยนะครับซึ่งจะเป็น CPU i3 Gen 12 นะผม i3 12100F นะครับจะเป็น CPU ที่แรงเลยนะครับสามารถเล่นได้หลากหลายเกมเลยนะครับเล่นเกมหนักๆก็ยังได้นะครับและวันนี้ผมจะพามาทดสอบเกม GTAVFIVEM นะครับผมที่หลายๆคนรอคอยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูสเปคคอมกันนี้ดีกว่าว่ามีรายละเอียดอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะมารับชมกันเลยนะครับในส่วนของ CPU ที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับนั่นก็คือ i3 12100F นะครับผมเป็น i3 Gen 12 มี4 core 8 thread บอกเลยว่าแรงเอาเรื่องนะครับผมแรงกว่า i7 รุ่นก่อนๆเยอะเลยนะผมถ้าใครจะเอาไปเล่นเกมนะครับแบบเน้นงบประหยัดจริงๆผมก็แนะนำเนี่ยเริ่มต้นแค่ i3 ก็เพียงพอแล้วนะครับแต่ต้องเป็น i3 Gen 10 ขึ้นไปนะครับผมตั้งแต่ i3 Gen 10 Gen 11 Gen 12 ได้หมดเลยนะครับแต่ถ้าได้เป็น i3 Gen 12 ก็ยิ่งดีนะครับแต่เพื่อนๆก็ต้องเตรียมงบไว้ด้วยนะครับผมเพราะว่าถ้าเป็น i3 Gen 12 เนี่ยเมนบอร์ดยังราคาสูงอยู่แล้วก็แล้วมันจะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับซึ่งนั่นก็คือมันยังมีจำนวนจำกัดอยู่ถ้าใครได้ไปก็ถือว่าโชคดีไปนะผมได้จับของแรงก่อนนะครับ และส่วนของตัว i3 72 ตัวนี้ก็ยังสามารถสตรีมเกม GTAVFIVEM PUBG Valorant ได้อีกด้วยนะครับ ถือว่าเป็น CPU ที่ค่อนข้างคุ้มเลยนะผมกับ i3 72 12100F นะครับอ๋อเกือบลืมบอกไปนะครับ รหัส F นั่นก็คือจะตัดชิปการ์ดจอในตัว CPU ออกไป ซึ่งถ้าใครจะใช้งานก็ต้องมีการ์ดจอแยกนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนบอร์ดนะครับผมเป็นเมนบอร์ดรุ่นประหยัดรุ่นคุ้มค่านะครับผมก็จะเป็น H610M นะครับของ Gigabyte ใส่แรมได้ 2 แถวใส่ M.2 ได้ใส่การ์ดจอได้มีพอร์ตการเชื่อมต่อเพียงพอต่อการใช้งานในระดับเริ่มต้นนะครับผมก็ช่วยให้เราประหยัดงบนะครับผมทำให้เรามีงบเนี่ยเอาไปเพิ่มแรมเป็น16เอาไปใส่การ์ดจอตระกูลเล่นเกมนั่นเองนะครับผมอ่ะต่อมานะครับนั่นก็คือการ์ดจอนะครับผมการ์ดจอก็จะเป็นรุ่นแนะนำเลยสำหรับใครที่จะเอาไปเล่นเกมนะครับนั่นก็เป็นการ์ดจอ GTX 1050 Ti 4 GB นะครับซึ่งในปี 2022 ปีนี้ก็ยังสามารถเล่นได้หลากหลายเกมอยู่นะไม่ว่าจะเป็นเกม GTAVFIVEM แอบกระซิบนะครับยังสามารถทำเฟรมได้เนี่ยแตะ 100 เฟรมได้เลยนะครับผมในของเกม PUBG ก็ยังเล่นได้ลื่นๆนะครับผมว่า Valorant Apex ก็เล่นได้ในส่วนของเกม Battlefield ภาคใหม่ล่าสุดก็ยังถือว่าพอเล่นได้นะประมาณ 30-40 เฟรมต่อมาในส่วนของแรมคอมพิวเตอร์นะครับผมก็จับเป็นแรมแนะนำมาเลย 16 กิก bus 3200 นะครับผมก็ช่วยให้การเล่นเกมเนี่ยลื่นไหลไม่ค่อย lag ไม่ค่อยหน่วงนะครับผมถือว่าเป็นแรมที่ผมแนะนำในยุคนี้เลยนะครับหรือว่าขั้นต่ำไม่มีงบเป็นจริงเนี่ยก็แนะนำเป็น8 กิกก็ยังถือว่าเล่นได้อยู่แต่ความลื่นไหลความเสถียรในการเล่นเกมเนี่ยตัว 16 กิกจะได้เปรียบกว่านะครับผมเพราะว่าเกมทุกวันนี้เนี่ยนะครับมันมีพื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยมันก็เลยต้องการพื้นที่แรมในการเก็บข้อมูลไว้เตรียมพร้อมส่งให้ CPU เนี่ยประมวลผลนะผมยิ่งข้อมูลอยู่ในแรมค่อนข้างเยอะเลยเวลาเราเล่นเกมมันจะค่อนข้างลื่นไหลแล้วก็เสถียรกว่าแรมน้อยนะครับอ่ะต่อมาในส่วนของตัวเก็บเกมนะครับก็จะใช้เป็น SSD M.2 NVMe 500 GB นะครับผมก็ลงได้หลายเกมโหลดเกมไวลด lag ลดกระตุกขณะเล่นเกมนะครับถือว่าลื่นๆนะครับผมกับสเปคนี้ในส่วนของ power supply ก็ใช้เป็นนับโว610 วัตต์นะครับตัว power supply ตัวนี้ก็ถือว่าคุณภาพดีนะผมประกอบคอมให้ลูกค้าหลายพันเครื่องเลยก็ยังไม่เจอปัญหานะครับผมเพราะว่าเลือกสเปคคอมให้มันเหมาะสมกับ power supply นั่นเองทีนี้มันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาแล้วนะครับ ต่อมาในส่วนของเคสคอมนะผมก็สามารถเลือกได้เลยนะผมอยากได้มีไฟแบบไหนอยากได้หน้าตาแบบไหนแจ้งแอดมินได้เลยนะครับในส่วนของสเปคนี้ก็ถือว่าเป็นเผื่อโตได้นะผมสามารถอัปเกรดเป็น i5 i7 ได้นะผมโดยที่ยังใช้เมนบอร์ดตัวเดิม power supply ตัวเดิมได้อยู่นะครับแต่ถ้าจะเปลี่ยนการ์ดจอเป็นตระกูล RTX เนี่ยผมก็แนะนำให้เปลี่ยน power supply หรือว่าตระกูล GTX เนี่ยผมก็แนะนำให้ใส่สุดสัก 1660 Ti ก็พอแล้วนะผมถ้าจะแรงกว่า 1660 Ti เนี่ยก็ผมก็แนะนำให้เปลี่ยนตัว power supply แล้วกันนะครับผมในส่วนของงบประมาณเฉพาะเครื่องคอมนะครับก็เริ่มต้นที่ 20,000 ไม่เกิน 25,000 นะครับได้เซ็ตคอมแรงๆแบบนี้แล้วนะครับแต่ไม่ได้รวมหน้าจอนะผมกับในราคาไม่เกิน 25,000 เนี่ยนะครับผมถ้ารวมหน้าจอก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เพื่อนๆต้องการผมว่าต้องการหน้าจอประมาณไหนถ้าต้องการ 24 นิ้ว 75 Hz เริ่มต้นก็อยู่ประมาณ 4,500 นะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมจะพามาทดสอบกับเกม GTAVFIVEM แบบยาวๆกันเลยดีกว่าว่าจะเล่นเกมได้ลื่นไหลแค่ไหนแล้วก็ถ้าผมมีเวลาผมจะแถมเกมให้นะผมไม่ว่าจะเป็น PUBG Battlefield ภาคใหม่ล่าสุด Apex อะไรอย่างเงี้ยผมเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูด้วยผมส่วนถ้าใครดูแล้วชื่นชอบสนใจอยากสั่งประกอบคอมกับ adpok ก็สามารถทักมาได้ inbox page adpok จัดสเปคคอมหรือว่า @adpok จัดสเปคคอมก็ได้เช่นกันนะครับผมจะส่งฟรีทั่วประเทศมีเก็บเงินปลายทางรับผ่อนผ่านบัตร 0% 10 เดือนนะผมมีบริการหลังการขายอย่างดีนะครับผมมีทีม IT Support คอยช่วยเหลือลูกค้าในกรณีที่ลูกค้ามีปัญหาตอนใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะมาดูคอมเครื่องนี้กันดีกว่าว่าจะเร็วแรงแค่ไหนเดี๋ยวเราจะไปรับชมกันเลยเราก็มาทดสอบเกม PUBG กันเลย การปรับตั้งค่าครับผม Full HD ปรับเป็น Very Low นะส่วน View กับ Text 2 ปรับเป็น Ultra ครับผมมา ลองเล่นกันดู ก็ถือว่าเล่นได้ลื่นไหลนะผมโหลดไวมากๆเลย ก็เดี๋ยวฟืบ โอ้ ลื่นครับ โผล่มาก็วิ่งให้ดูกันเลยแล้วกัน80 เฟรม 90 เฟรม ลื่นไหลมากๆครับ CPU ทำงาน 40-30% เดี๋ยวหาปืนก่อน ชุบ โดยรวมแล้วก็ถือว่าเล่นได้สบายนะลื่นไหลเลยแหละ เสียงใครวะ การปรับตั้งค่าครับผม Full HD นะครับนี่ Text to Ultra View Ultra ทดสอบบนจอ 144 Hz 24 นิ้ว โซวี่ครับผม อุ๊ยอู้ตกใจหมดเลย เสียงดังสนั่นดีจริงๆ สเปคนี้นะครับกับเกม PUBG ไม่แนะนำให้ปรับ High แล้วก็ Ultra นะครับแนะนำปรับถึง Normal ก็พอแล้วนะครับเพราะว่าการ์ดจอมันไม่ไหวถ้าอยากปรับ Ultra ปรับ High ลื่นๆเนี่ยก็แนะนำเป็นพวก GTX 1650 Super ขึ้นไปนะครับ นี่ โดยรวมแล้วเล่นได้ลื่นไหลนะผมดูพวก รายละเอียดต่างๆนะครับ80 เฟรมขึ้นไปนี่ก็ลื่นหัวแตกแล้วนะครับ เล่นลื่นไหลเลย ผมจะลองปรับเป็น Very Low ทุกอย่างให้ดูแล้วกันนะครับมาดูว่าจะได้ frame rate ราวๆไหนนะครับ ก็ มีแตะ100 เฟรมด้วยนะครับปรับเป็น Very Low 100 เฟรม นี่ เป็นไงเล่นลื่นไหลเลยแหละ ถือว่าทำได้ดีนะค่อนข้างลื่นเลยยังไม่ค่อยเจออาการแหลกอาการกระตุกเลยนะทั้ง2เกม ทั้ง FiveM ทั้ง PUBG อ่ะ Ultra ให้ดู นี่ครับ Ultra เห็นปะมันประมาณ40เฟรม50เฟรมอ่ะถ้าบวกกันเยอะๆก็อาจจะมีแบบหน่วงๆนะครับ โอเคเนาะ กับเกม PUBG ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปต่อเกม อะไรต่อดีนะเกม Apex ละกันแล้วก็ไป กับเกม Call of Duty Warzone นะครับ แล้วก็มาเล่นกับเกม Apex Legends กันเลยนะครับก็ถือว่าเล่นได้ ลื่นๆเลยแหละการปรับตั้งค่าส่วนใหญ่จะปรับเป็น Low นะครับปรับเป็นต่ำ อ่ะมาดู Setting กันนี่ครับ Full HD การปรับตั้งค่าก็ตามนี้เลยนะครับ เน้นความลื่นไหล ถ้าปรับ แนะนำก็ประมาณ normal นะครับต่ำก็คือ normal นั่นแหละนะครับผม ต่ำแล้วก็ normal นะครับโอเคครับพูดผิดขออภัยด้วยครับ นี่ ก็ถ้าปรับประมาณนี้ผมว่าก็โอเคนะ80เฟรม60เฟรมนะครับมันจะได้แบบเล่นลื่นไหล
The kill leader has been eliminated.
โอ้นั่นไงนั่นไงเจอแล้วเจอแล้ว
Old Painless knocking at the door.
ถึงไหมน่ะ เฮ้ยถึงว่าถึง นี่ครับต้องจัดระเบิดให้สักดอกสองดอก โอ้โหโอ้โหโอ้โหยิงไปแล้วครับตอนนี้เรากำลังเปิดศึก กันแล้ว ยังไงยังไง เรามี ปืนสั้นโอ้โหยิงเพื่อหวังผลไปครับเราจะเป็นโอ้ยโอ้ยเชี่ย อะไรวะ โอ้ย
I'm spotted.
โอ้โอ้แรงแรงแรง
I'm out of heavy ammo.
สักหน่อยก็เอาวะ
I'm recharging my shield.
โอ้ตายวะ เอ้ยเพื่อนเราบวกแล้ว เลือด
Reloading.
โอ้ ตายเลยนะครับโหถือว่าเล่นมันมากๆเลยนะ มาเล่นเกม Battlefield ภาคใหม่ล่าสุดกันเลยนะครับคนอยู่ในแมปก็ประมาณ64คนนะครับบอกเลยเดือดๆการปรับตั้งค่านะครับส่วนใหญ่จะปรับเป็นต่ำสุดเพราะว่าการ์ดจอมันไหวแค่นี้นะครับนี่ปรับเป็นโลนะ
Dynamic resolution, DLSS
ตามนี้เลย อ่ะ frame rate นะจะอยู่ประมาณ 30-40 เฟรมนะครับไม่ได้เกินกว่านี้แล้วถ้าอยากลื่นก็แนะนำปรับเป็น HD นะครับแต่นี่อยู่ที่อุ้ยระเบิดเลยนะ ตอนนี้ผมปรับเป็นที่ full อุ้ยมึง โอ้ ทำไมมันแรงจังวะ ครับคือ CPU อ่ะยังเล่นได้นะกับเกม Battlefield ภาคใหม่ล่าสุดนะครับมันไม่ไหวแค่การ์ดจอ CPU ไหว แรมไหว SSD ไหวอยู่แล้วนะครับ ไม่ไหวแค่การ์ดจอถ้าอยากเล่นเกม Battlefield ภาคใหม่ล่าสุดหรือว่าเกมอื่นๆนะครับจากเรื่องอันนี้ก็แค่ เปลี่ยนแค่การ์ดจอนะครับนอกนั้นโอเคแล้วนะครับแต่ก็ต้องดูด้วยนะครับผมว่าการ์ดจอเนี่ยมันกินไฟเยอะไหมถ้ากินไม่เยอะ power supply ตัวนี้ก็ยังพอใช้ได้อยู่แต่ถ้ากินไฟเยอะก็ต้อง เปลี่ยนการ์ดจอนะครับ อุ้ยโอ้โหโดนตุ๋ยหลัง โอเค ก็ในส่วนของเกม Warzone กับเกม SCUM ผมไม่ได้เล่นนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันมีปัญหานิดหน่อยก็เลยมา test เกม Battlefield ให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวมีโอกาส จะ test Warzone ให้ได้ดูกันนะครับ นี่ครับประมาณ30 เฟรม40 เฟรมก็ถือว่าพอเล่นได้นะครับถึงไม่ถึงกับค้างกระตุก lag จนเล่นไม่ได้นะครับ นี่ โคตรเดือดอ่ะไม่รู้มีอะไรต่อมีอะไรโคตรเยอะเลย ใส่กระสุนอะไรได้ไหมเนี่ย ยิงมั่วๆครับ ยิงแหลก ไปแล้วครับโอ้แล้วถังลอยได้ เยอะมากเลยไม่รู้อะไรอะไร ไม่รู้ยิงใครครับแม่งเยอะไปหมดเลยอ่ะ ขอสักคนเถอะวะ โห เออ อ่ะ โอเคครับผมถ้าแบบคนเยอะๆหรือว่าบวกกันหนักๆก็อาจจะมีแบบหน่วงๆบ้างนะครับเพราะว่าการ์ดจอมันไหวแค่นี้แหละนะ CPU ทำงานประมาณ 30-50% การ์ดจอก็ทำงานเต็มที่เลยแรมเครื่อง 16 กิกก็ ยังถือว่าเพียงพอนะครับ เดี๋ยวเรามา เล่นกันอีกสักรอบนึงแล้วกัน นะครับโหเกิดไวมากเลย นั่นอะไรอ่ะ รถถังเหรอ โอ้ ถ้ามานอนอยู่ตรงนี้ผมว่าไม่น่าจะพ้นกับ sniper นะครับ อุ้ยตายด้วย โอ้ยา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 ย ตายแล้วพยาบาลตัวไหนวะ หิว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  เหมือนใครแหลมมาไหม โอ้ยรถถัง โอ้โหมาบังลำกล้องแล้วยังไงเมื่อกี้เราเห็นอยู่เมื่อกี้แวบๆ โอ้หนักหนักหนักนัวหนักนัว โอ้เรามี ป้อมฮิวนะครับป้อมฮิวโอ้ย sniper นี่ก็ถือว่ายังเล่นรู้เรื่องอยู่นะครับ เห็นไหมวะ โอ้อันนี้บวกกันแบบยับยับเลยโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกัน